ประสบความสำเร็จแล้วจ้าปลูกบักฮุ่งในเกาหลีใส่กระถางจ้าจ้ามื้อนี้ลูกอีสานจ้าแรงงานไทยในเกาหลีใส่กระถางไว้นะคะอยู่ในเกาหลีผ่านพ้นจากอากาศหนาวมาปีหนึ่งจ้าบ่ได้เอาลงดินใส่กระถางไว้แบบนี้ประสบความสำเร็จแล้วล่ะจ้ามันจะบ่ดกกะสร้างระยะเวลาหน้าร้อนมันสั้นเกินไปนะคะถ้าบ่มีเฮานี่ก็คือถ้าเอาไว้ข้างนอกก็คือตายนะคะต้นบักฮุ่งเขือสดๆกรอบๆแบบนี้ไปล้างไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่งของเฮานะคะบ่ใหญ่ปานใดนะคะทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่ามันใกล้จะสุกแล้วพ่อบ้านเพิ่นอยากกินนะคะก็เลยบอกให้มลนี่ไปเด็ดมาพอดีตำเลยนะคะพ่อบ้านเพิ่นมากินตำบักหุ่งเฮิมจ้าเพิ่นว่ารสชาติมันจะออกหวานๆนิดมันเป็นบักหุ่งพันธุ์กรอบนะคะพันธุ์นี้รู้สึกว่ามันจะบ่มีเม็ดพร้อมนะคะมลนี่ซอยไปมันแข็งอยู่นะคะทุกคนมันบ่ได้เป็นหน่วยสุกด้วยจ้ะเป็นบักหุ่งเฮิมยำแข็งๆกำลังตำพอดีแซ่บนะเม็ดก็บ่มีจ้ะบักหุ่งอยู่ในเกาหลีก็แพงนะคะอยู่มาดแถวบ้านนี่ก็หน่วยละเป็นหมื่นวอนเลยนะคะหุ่งก็กำลังดกนะคะทุกคนแต่อากาศหนาวก็กำลังเข้ามานี่เฒ่าแก่ก็บ่อยากให้เอาต้นบักหุ่งเข้าในเฮานะคะเพิ่นย้านมันเป็นหนอนเป็นแมงมันสิไปกินต้นสตรอเบอรี่ของตำบักหุ่งก็ขาดบ่ได้นะคะต้องใส่ตอนปลาแดกพร้อมจ้าเอาไว้ถ้าจ้ำรสชาตินัวดีแต่คนมักนะคะตำบักหุ่งเฮิมบางคนก็บอกว่ามันบ่แซ่บมันจะออกรสชาติหวานๆแต่มื้อนี้ก็พ่อบ้านมากินจ้าอร่อยมากเคียงก็บ่ครบนะคะบักเขือเทศก็บ่มีจ้าแต่ตำแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันกินกับผักสวนครัวที่เราปลูกเองที่มื้อนี้ไปเก็บมาข้างเฮานะคะอืมกินแบบนี้เหมือนอยู่บ้านเราเลยจ้า
สวัสดีจ้า ปลูกสี ถือว่าประสบ เสียดายแต่ เก็บบักนี่ หน่วย เฮิม หนึ่ง จ้ะ บัก มาแล้ว เพิ่น แล้ว เครื่อง อืม